บ ขอโทษที่ให้รอนะครับร้อนเลย
อุ้ยแสงดีมาก
แสงดีมาก สวยเลย
โอเคไหมคะ
ไปได้เลยค่ะ
ไปเลยเนาะ
ได้เลยไหมคะ
แป๊บนึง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  นะแป๊บนึงนะ
ร้อนไหมลูก
ขอจ้าไปเลยจ้า
โอเค
ได้ไหม โอเคไปเลยนะคะอ่ะนิวเอ showcase วันนี้เป็นไงบ้างนิว
ครับ วันนี้แบบดีใจที่ทุกคนแฟนๆมาหาเยอะมากๆเลยครับแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนก็โอ้ยมารอกันนานพอสมควรเลยก็ขอบคุณที่พี่ๆมารอกันมากๆเลยครับวันนี้ก็มีความสุขมากๆเลยครับที่ได้ร้องเพลงใหม่แล้วก็เต้นก็คือเพลงเอ๊ะ
อืม อ่าฮะ
ร้องแล้วก็เต้นให้ทุกคนดูเป็นครั้งแรกครับ
อืม
ตื่นเต้นมากๆเลยแล้วก็วันนี้ไม่ได้ร้องแค่เอ๊ะด้วยครับมีอีกตั้งสามเพลงก็ถือว่าเป็นวัน ดีๆ
เออ
ของผมอีกหนึ่งวันเลยครับวันที่ดีมากๆเลย
เออเนี่ย
สำหรับเพลงนี้ก็ยังคงสดใสเหมือนเดิมใช่ไหมคะยังไงบ้างคะ
ก็ ถามว่าสดใสเหมือนเดิมไหมที่ผ่านมาก็ เอ่อที่ผ่านมาเพลงแรกเป็นหมอนอิงใช่ไหมครับแต่หมอนอิงก็สดใสในระดับหนึ่งสดนิดนึงครับแต่ว่าเพลงนี้จะสดใสแบบขั้นสุดเลยครับสดใสมากๆใช่ครับ
เป็นสีชมพูด้วยวันนี้
วันนี้
ใช่ครับธีมน้องเอคือสีชมพูตั้งแต่ชุดแล้วก็ เอ็ม วี ด้วยครับมีแต่สีพาสเทลซึ่งแบบน่ารักมากๆเลย
เป็นสีโปรดด้วย
เออ
ใช่ครับ
วันนี้แฟนๆก็มากันเต็มเลยทั้งแฟนไทยอินเตอร์แล้วยังมีเพื่อนๆดูมันดีแล้วฟ้ามามาด้วยอ่ะ
ใช่ครับวันนี้มากันเยอะมากๆเลยครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆในดูมันดิก็มาให้กำลังใจกันหลายคนเลยครับแล้วก็ปามาก็มาด้วยครับปามาไม่ได้บอก
อืม เออ
เหมือน เมื่อเช้าปามาเพิ่งเพิ่งรู้เมื่อเช้าครับว่าปามาจะมาด้วย
อ่าเซอร์ไพรส์
ปามาไม่ได้บอกก่อนครับเซอร์ไพรส์เลย
แล้วก็มีเฮียมาให้กำลังใจด้วย
อันนี้เฮียก็
ไม่เซอร์ไพรส์แล้วมะ
รู้ครับว่าเขาจะมาแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะมาแบบไหนครับอยู่ดีๆเขาก็โผล่มานั่งข้างหน้าเลยครับเพราะว่าตอนแรกผมก็ถ่ายรูปรวมกับ
เออ เออ
เอ่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในดูมันดีอยู่ข้างหลังแล้วก็ขึ้นเวทีมาตอนแรกไม่มีเฮียครับแต่พอมาข้างหน้าปุ๊บเอ้าทำไมมาอยู่ตรงนี้แล้วล่ะ
เออ
ครับ
รู้สึกไงบ้างเราร้องเพลงก็คือแฟนๆก็คือร้องตามได้แล้วตอนนี้
ใช่ครับเพิ่งปล่อยไปสองสามวันเองครับแล้วทุกคนร้องได้แล้วทั้งเพลงเลยครับอาจจะเหลือแค่ท่อนแรปบางท่อนที่
เออ เออ เขา
อาจจะไม่ได้ยังไม่ได้ฝึกมาครับ
เออ
ว่าไม่สองวันเรื่อง
ใช่
เออ
ไม่ถึงสองวันดีเลยล้านวิว
ใช่เธอล้าน กว่าวิวแล้วเออ
อ๋อล้านแล้วครับใช่ก็ดีใจมากเลยครับที่จริงๆผมก็ เอ่อตื่นเต้นเหมือนกันครับว่าอย่างตอนหมอนอิงก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับเป็นเอ๊ะก็ยังตื่นเต้นเหมือนกันครับว่าปล่อยไปแล้วทุกคนจะแบบชอบหรือเปล่าครับก็
อ่าฮะ
อยากจะขอบคุณพี่แทนด้วยครับ แล้วก็พี่ข้าว Fellow Fellow ครับที่ร่วมกันแต่งเพลงนี้ให้ผมนะครับ แล้วก็ขอบคุณทางมาเบลมากๆเลยครับ ที่รับเล่น เอ็ม วี เอ็ม วี เพลงนี้ครับ
ได้ร่วมงานกับระดับเทพของงานดนตรีอย่างพี่แทนและพี่ข้าวเป็นไงบ้างคะ
โหเรียกได้ว่าเขาเป็นสุดยอดเลยครับ ผมมาติดตามเพลงของพี่แทนลิปตา แล้วก็วง Fellow Fellow ด้วยอยู่แล้วครับ ซึ่งแบบเราได้ร่วมงานกับเขาแล้ว แล้วเขาผมรู้สึกว่าพี่แทนอะลายเซ็นพี่แทนในการแต่งเพลงคือจำง่ายและติดหูมากๆเลยครับ หลายเพลงที่ผมฟังก็คืออยู่ในหัว มาเรื่อยๆเรื่อยๆจนวันนี้เราได้ให้พี่แทนได้แบบมาแต่งเพลงให้เราอย่างเงี้ยแล้วมา featuring ด้วยมาแรปด้วยเป็นเกียรติมากๆเลยครับ
แล้วจริงๆเราร่วมแชร์ไอเดียยังไงกับพี่แทนไหมคะทีแรก
อ๋อ ก็พี่แทนเป็นคนเอ่อบอกผมว่าการเอ่อเวลาที่พี่แทนแต่งเพลงเนี่ยเหมือนแล้วก็การที่เราจะเป็นศิลปินได้คือไม่ใช่แค่ว่าจะให้เอ่อมีคนมาแต่งเพลงให้เราแล้วเราไปร้องอย่างเงี้ยครับคือเราต้องร่วมกันช่วยกันแชร์
การ
แชร์แบบไอเดียอะไรต่างๆซึ่งเพลงนี้ก็พี่แทนก็ให้การบ้านผมมาเหมือนกันครับตอนแรกพี่แทนก็นัดคุยกันต่อหน้าครับเพราะว่าพี่แทนอยากจะเห็นว่าจริงๆผมมี character แบบไหนเป็นคนยังไงครับก็เลยนั่งนั่งคุยกันแล้วก็คุยกันถึง concept เพลงด้วยจนได้ออกมาเป็นน้องเอะครับแล้วก็ให้การบ้านมาผมก็ไป list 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 มาครับแล้วพี่แทนก็เอาสิ่งที่ผม list ไปเขียนในเนื้อเพลงด้วยก็คือเพลงนี้ผมได้มีส่วนร่วมในการแต่งเนื้อเพลงด้วยครับ
เป็นช่วงท่อนไหนไหมคะที่เราแบบว่าเล็งแบบเป็นเรามาก
จริงๆทั้งเพลงเลยครับเพราะว่าผมพี่แทนให้ผม
เพลงเลย
list มาสิบอย่างครับประมาณสิบอย่างว่าการกระทำอะไรของเขาที่ทำให้เราเอ๊ะ
อ่า
อย่างแบบในเนื้อเพลงก็จะมีชอบมากอดชอบมาชมว่าเราเนี่ยน่ารักหรือว่ามองไปกี่ทีก็ชอบส่งยิ้มให้กันตลอดอันเนี้ยครับ
อันนี้พูดถึงใคร
<laughs> พูดถึงทุกคนเลยครับ
อันนี้พูดถึงใคร
ทำไมถึงต้องเป็นแมวอ่ะนุนิวอยากรู้แมว
ทำไมต้องเป็นแมวก็ผมอยากแบบอย่างตอนหมอนอินก็หมอนอินก็มีแมวใช่ไหมครับแต่เพลงนี้จริงๆพี่ๆทีมงานเขาก็เสนอมาหลายแบบเลยครับตอนแรกมีกระต่ายด้วยแต่ว่ารู้สึกว่าอยากเป็นแมวอีกครับเพราะว่าผมก็เลี้ยงแมวด้วยแล้วแบบแฟนๆก็ชอบบอกว่าผมเหมือนแมวก็เลยเป็นแมวให้เลยครับ เอ็ม วี นี้
ในเรื่องในใน เอ็ม วี เนอะน้องแมวของใครอ่ะคามุใช่ไหม
ครับ พี่คาหมูครับใช่น้องเป็นแมวดาราครับน้องเป็นเซเลบ
ใช่ไหม
จริงๆตอนแรกก็คิดอยู่เขาว่าจะเอาจูรายมาเล่นดีไหมแมวที่ผมเลี้ยงครับแต่ว่าน้องไม่ค่อยได้ถ่ายงานหรือไม่ค่อยได้เจอใครเยอะๆไม่เจอเลยครับกลัวแบบถ้าเอาน้องมาถ่ายแล้วน้องอาจจะตื่นคนหรือว่าทำพี่ๆเสียเวลาครับก็เลยใช้น้องที่
อ่า
professional เลยดีกว่าครับเป็นแมว professional ครับ
อ่ะพูดอ่ะถามอันนี้ก่อนกลับไปทีนึงเนอะเพลงเราขึ้นติดชาร์ตแบบอย่างไวมากเออเป็นไงคะปลื้มแค่ไหน
อืม
ดีใจมากๆเลยครับแบบผมก็อย่างคืนวันที่ปล่อยเอ๊ะ
อืม
ก็ปล่อยไปแล้วพอดีคืนนั้นมีงานพอดีครับก็เลยอาจจะไม่ได้ตามดูอะไรเท่าไหร่ว่าติดชาร์ตถึงไหนแล้วมารู้อีกทีตอนเช้าครับตอนที่ไปเอ่อ
เอาซ้ำหน่อยก่อนไหม
จำได้ลูก
เดี๋ยวใช้เหงื่อแป๊บนึง
ให้น้องหันหลัง
อากาศค่อนข้างร้อน ตอนที่ไปแฉครับแฉข่าวเช้าว่าอุ้ยติดช้าติด หลายอย่างเลยก็แบบ รู้ไปพร้อมๆกับทุกคนเลยครับแล้วเซอร์ไพรส์ดีใจมากๆครับที่แฟนๆช่วยกันดันน้องเอ๊ะช่วยกัน support แล้วก็ช่วยกันเปิดฟังช่วยกันแชร์ต่อด้วยครับ
ก็คือไปถึงไทม์สแควร์แล้วด้วยตอนนั้น
โอ้ยใช่ครับอันนี้ตกใจมากเลยครับที่แฟนๆทำให้เหมือนกันอย่างตอนน้องหมอนอิงก็ได้ไป ด้วยครับแล้วครั้งนี้ก็ได้อีกแล้ว
เออ
แฟนๆน่ารักมากเลยครับ
เออพูดถึงตอนถ่าย เอ็ม วี สดใสเหมือนที่ออกมาไหม
โอ้ยสดโอ้โหสดใสสดใสมากๆเลยครับ เซตพี่เขาเซตอลังการมากเลยครับเรียกว่า
เออ
เอ็ม วี นี้ DMDMUSIC ก็จัดเต็มมากๆเลยตั้งแต่ตอนหมอนอิงแล้วที่แบบโอ้ยลงทุนไปเยอะมากๆเพลงนี้ก็ เซตยิ่งใหญ่อลังการสีสันสดใสมากครับตอนถ่ายก็ อุ้ยแล้ว ยิ่งถ่ายกับทางมาเบลแล้วก็พี่แทนด้วย แต่ละคนก็คือ เหมือนเขามี energy ที่ดี energy บวกแบบแผ่ออกมาตลอดเงี้ยครับทำให้แบบถ่าย เอ็ม วี ไม่เบื่อเลยครับสนุกทั้งวันเลย
ถ้ายิ้มกับมาเบลนี่คือเป็นสายยิ้มด้วยกันน่ารักมาก
เออน่ารัก
โอ้ยมาเบลน่ารักมากๆจริงๆครับแบบ ก็ไม่คิด
นี่ชวน
ไม่
ชวนมาเล่น เอ็ม วี แล้วเดี๋ยวมีชวนมาทำอะไรอีกไหม
โอ้ยจริงๆก็ ก็คือครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกับทางมาเบลใช่ไหมครับแต่ว่าหลังจากเนี้ยก็ อยากจะแบบ จีบตัวมาทั้งพิกซี่เลยครับจีบตัวมา
อ่า
ร้องเพลงด้วยกันครับเพราะว่ายังอยากแบบอยากร้องเพลงด้วยครับ
เป็นโปรเจกต์ที่ต่อไปข้างหน้า
อาจจะมีครับขอให้มี
เออ
อันนี้รอแล้วนะ
ครับ
เออรอแล้วนะ
คนรอแล้วนะ
รอเลยครับ
เออเพลงนี้เราก็มี challenge ด้วย
ใช่ครับเพลงนี้มี challenge ครับเป็นท่าเต้นครับผมก็เต้นลง TikTok ไปแล้วด้วย
ยากอ่ะท่ายากอ่ะ
เพลงนี้ก็ค่อนข้าง <laughs> ก็ยากอยู่เหมือนกันครับผมก็ฝึกอยู่สักแป๊บหนึ่งเลยครับ
มีมีเราหมายตาใครจะต้องเต้นให้ได้ไหมคะ
ชวนใครบางคนมาเต้นแล้วหรือยัง
ก็มีคนกำลังฝึกอยู่ครับ <laughs> มีคนกำลังฝึกอยู่ครับเขาก็บอกว่ายากเหมือนกันครับ
เออ
ให้เวลาอีกแค่ไหนอะคะ
เออ
อีกเวลาอีกแค่ไหนเหรอครับก็ ให้เวลาอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วกันครับเดี๋ยวน้องจะตกเทรนไปสักก่อน ให้เขารีบเต้นก่อนที่ ก่อนที่แบบ น้องจะ ตกเทรนแล้วกันครับผมจะขอให้ไม่ตกครับ
เรื่องนี้จะได้เห็นเต้นคู่กันไหม
เดี๋ยวเห็นแน่นอนครับเห็นอยู่แล้วครับ
เออ
ถามถึงกับเพลงเกาหลีอ่ากับ
ครับ
special single อ่ะ
โหเพลงเกาหลีครับก็เป็นเพลงที่เป็น special single ของผมครับที่ได้ร้องกับ
เออ
ศิลปินเกาหลีครับพี่พอลคิมซึ่งตอนนี้ก็อัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยครับอีกไม่นานเร็วๆนี้เดี๋ยวจะบินไปถ่าย เอ็ม วี ที่เกาหลีด้วยครับ
ยังไงเป็นยังไงมายังไงคะแบบโอ้โหแบบพอคิมเลยนะเรา
โหก็ ตอนแรกแบบตอนทาง DMDMUSIC เขาติดต่อครับติดต่อเหมือนติดต่อกับทางนู้นทางนู้นก็สนใจเราด้วยเหมือนกันครับก็เลยแบบดีลกันแล้วก็ได้มาร้องเพลงคู่กันเลยซึ่งตอนที่รู้ครั้งแรกครับก็ตกใจมากเพราะว่าไม่คิดว่าเด็กตัวน้อยๆอย่างเราครับจะได้แบบมาร้องเพลงกับเขาเรียกว่าเป็นตัวพ่อของเพลง โอ เอส ที เกาหลีเลยอย่างเงี้ยครับซึ่งแบบโอ้ใช่ครับเซอร์ไพรส์มากเลย
ตอนอัดนี่คืออัดแยกหรือว่าไปอัดด้วยกัน
ไปอัดด้วยกันเลยครับใช่เจอกันเลยครับแล้วก็พี่พอคิมช่วยแนะนำอะไรผมเยอะเลยครับพี่พอคิมคุมอัดเองเลย
แต่นุนิวแบบมีความสามารถในเรื่องของแบบภาษาอยู่แล้ว อันนี้เป็นยังไงบ้างก็คงจะศึกษาทั้งหมดเลย
ก็ผมชอบฟังเพลงเกาหลีอยู่แล้วครับเลยอาจจะตั้งชอบฟังมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วเลยอาจจะติดสำเนียงเอ่อมาบ้างครับก็เลยเรื่องสำเนียงก็พยายามทำให้เหมือน native speaker ให้ดีที่สุดครับแต่ว่าเขาก็มีทางฝั่งเอ่อพี่พอคิมเขาก็มีคนไกด์ร้องมาให้ครับก็พยายามแกะแล้วก็ร้องตามครับ
เมื่อไหร่คะเนี่ยเมื่อไหร่เราจะได้ฟังกันเมื่อไหร่
เมื่อไหร่ ต้นปีหน้าได้ฟังแน่นอนครับ
spoil แนวเพลงสักนิดหนึ่งได้ไหม
spoil แนวเพลงเหรอครับเป็นเพลงอุ้ยเพลงสดใสเหมือนกันครับแต่ว่าไม่ได้สดใสเท่าน้องเอะครับแต่เป็นเพลงที่มัน feeling good มากๆเลย
แต่ก็เต้นเหมือนกันใช่ไหม
อาจจะไม่ได้โอ้ไม่เต้นเท่าเอะแน่นอนครับอาจจะถ้าเต้นก็อาจจะแบบ
เออ เออ
นะพอคิดไม่น่าจะเต้นใช่ไหมอาจจะอาจจะแบบ
นิดนึง อาจจะมีท่านิดหน่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าเพลงน่ารักครับ
เออจะบินไปเมื่อไหร่อ่ะ
ยังบอกไม่ได้ครับแต่ว่าเร็วๆนี้ครับ
บอกไม่ได้แต่ว่าก็เตรียมตัวพร้อมเรียบร้อยแล้ว
เตรียมตัวพร้อมครับแล้วก็อาจจะต้องรีบถ่ายด้วยครับเพราะว่าวางแผนไปแล้วว่าจะปล่อยช่วงไหนครับต้นปีหน้าครับ
เออ เออ
อีกจริงๆต้นปีหน้าพูดเหมือนนานแต่ว่ามันจะปีใหม่แล้วครับก็อีกไม่นานแล้วครับ
เออเรียกว่าแฟนๆก็คือได้ฟังเพลงเราต่อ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 กันเลย
ใช่ครับตอนนี้แบบมี plan วางไว้เยอะพอสมควรเลยครับ
ซิงสาม
ซิงเกิลสามก็วางมีอัดไปบ้างจริงๆซิงเกิลอื่นน่ะก็ plan ไว้แล้วเหมือนกันครับ
เออ
อัดมีอัดไปบ้างแล้วบางเพลงด้วยครับแต่ว่าก็กำลังดูอยู่ครับว่าซิงเกิลสามจะเอาเป็นแนวเพลงแบบไหนดีเพราะว่ามีเพลงที่แบบทาง DMD Music เขาก็จีบพี่พี่ๆที่แบบนักแต่งเพลงมาแต่งให้หลายคนเลยแล้วก็ต้องเลือกครับว่าซิงเกิลสามจะเอาแบบไหนดี
เออ
แล้วอย่างตัวเราอะอยากได้เป็นแบบไหน
ซิงเกิลสามเหรอครับอืมซิงเกิลแรกฟังสบายซิงเกิลสองน่ารักสดใสซิงเกิลสามก็ล็อกเหรอ
ล็อกเลย
<laughs> เพลงเราลอเล่งอาจจะเป็นเซ็กซี่เหรอครับโอ้ยเซ็กซี่ยังไม่เซ็กซี่หรอหรือเปล่าครับอาจจะเป็นเพลงเศร้าอกหักแบบน้ำตาแตกเลยก็ได้นะครับ
แต่ว่าก็อยากดูนะเซ็กซี่นะ
เออ
<laughs> เดี๋ยว
อาจจะมีอาจจะมีอ่ะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เอ๊ะ <laughs> รอลุ้นรอลุ้น
รอลุ้นรอลุ้น
ครับ
เออ
อ่ะอ่ะ DMD Land
อ๋อใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างเอ่ย
DMD Land นี่ครับ ถ้าอยากดูเซ็กซี่ดูใน DMD Land ได้ครับ
เออ
เอาแล้ว
โอ้ย spoil แล้วสิ
เอ
เออ
อ
<laughs> DMD Land
เซ็กซี่เบอร์ไหนเซ็กซี่เบอร์ไหน เซ็กซี่ระดับไหน
เซ็ก ก็มีเซ็กซี่อยู่ครับ แต่ระดับไหนก็ ก็ เยอะอยู่เหมือนกันครับ
เฮียเฮียให้ใช่ไหมเฮีย
อะไรนะครับ
โอ้โห
เฮีย
เซ็กซี่
ก็ให้แหละครับ
เอ๊ะทำไมดูแบบ
<laughs> เอ๊ะแต่ DMD Land
เอ๊ะทำไมดูเอ๊ะ
DMD Land มีอะไรให้เอเยอะเลยครับ มีอะไรให้แบบมีโชว์ที่ คิดว่าทุกคนยังไม่เคยเห็นจากผมกับเฮียด้วยครับ แล้วก็ ไม่ได้มีแค่แบบผมหรือเฮียหรือว่าผมกับเฮียคู่กันนะ ก็คือมีผมกับไป collab กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในดูมันดิด้วย บางทีก็อาจจะไม่ใช่แค่สองคน อาจจะเป็นสามสี่ห้าหกคนเลยครับว่าก็อยากให้ทุกคนไปดูกันครับว่าเราจะ โชว์มาเป็นรูปแบบไหนครับสำหรับใครที่กดบัตรแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันวันที่ สิบสาม มกราครับ แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด ตอนนี้ยังเหลือบัตรอยู่ครับ อยากให้ทุกคน กดไปดูกันจริงๆนะ อยากให้ทุกคนไปแบบไปให้กำลังใจเราวันนั้นครับ หรือว่าใครที่ไม่สะดวกก็กดบัตรสตรีมมิ่งก็ได้ครับ
เซอร์ไพรส์ใหญ่แค่ไหนคะ ขอท่าความใหญ่ในเซอร์ไพรส์ DMD Land
โห ใหญ่กว่า backdrop อันนี้เลยครับ ใหญ่กว่าเลยครับ
พลาดไม่ได้แล้วล่ะจุด
ใช่ครับพลาดไม่ได้เลย
เวทีมันจะยิ่งใหญ่อลังการแค่ไหน
อุ๊ยเป็นครั้งแรกที่ขึ้นเอ่อโชว์ที่ Impact ด้วยครับ ใหญ่มากๆเลยครับ แบบ ก็ไม่รู้เราไม่เคยไปยืนตรงนั้นด้วยครับ ก็ไม่รู้ว่า ไปยืนที่ Impact แล้วเราจะเป็นยังไงจะรู้สึกยังไงจะตื่นเต้นมากน้อยแค่ไหนครับ บางทีอาจจะก็มองได้หลายมุมว่า มีแฟนๆไปหาเยอะก็ตื่นเต้นมากครับ แต่บางทีอาจจะแบบ เยอะหรือแฟนๆอยู่ไกลเกินจนแบบ อืม ก็คงอาจจะไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ แต่คิดว่าน่าเป็นอย่างแรกครับน่าจะตื่นเต้นมากๆ
เออการตักอ่ะ
Survivor
Survivor ครับใช่ตอนนี้เปิดกล้องไปแล้วด้วยครับ เปิดกล้องไปบางส่วนแล้วครับ แต่ว่ายังเก็บเป็นความลับอยู่ครับ ยังบอกอะไรได้ไม่ค่อย ยังบอกอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ครับ
ไม่เคยยังไม่สามารถบอกได้ว่าใครจะเป็นซอมบี้หรือเปล่า
ยังบอกไม่ได้เลยครับ
เป็น
ใช่แต่มีคนเป็นซอมบี้แน่นอนครับอุ๊ย
เออเอา เอ๊ะคนใกล้ตัวหรือเปล่า
บอกได้แหละ
ก็เป็นซอมไวเวอร์มัน
บอกได้แหละครับ
เออ Survivor ต้องมีไหม
ก็ต้องมีคนเป็นซอมซอมบี้
ก็ต้องมีซอมบี้อยู่แล้วครับ ใช่แต่ว่าจะเป็นใครไม่รู้เหมือนกันครับ
แต่นุ้นรอดใช่ไหม อ่ะฝากดีไหมคะฝากซิงเกิลฝาก
เออฝากอ่ะ ฝาก
ครับ
DMD Land Survivor
ได้เลยครับก็ขอฝากเพลงเอะด้วยนะครับ ก็วันนี้เป็นวัน showcase ของเพลงเอะนะครับ เป็นซิงเกิลสองของNuNewเลยครับ ก็เป็นเพลงที่ อยากให้ทุกคนแบบมีความสุขมากๆเวลาฟังครับ เพราะว่าผมตั้งใจร้องแล้วก็ตั้งใจใส่ความสุขตอนที่ร้องเพลงนี้ลงไปเยอะมากๆเลย ยังไงก็ อยากให้ทุกคนไปเอ๊ะกันทุกวันเลยครับ แล้วก็ รับฟังได้ที่ YouTube DMDMUSIC ครับ แล้วก็หรือทุกคนจะขอไปที่คลื่นวิทยุต่างๆก็ได้นะครับ พี่ดีเจ ใจดีเปิดให้แน่นอนครับอยากให้แบบ
ขอกี่ล้านคะ เอากี่ล้านดี
เวล อะไรนะครับ
เอากี่ล้านดี
เอาคิดโอ้ยอยากให้ไปถึงแบบหลายๆล้านเลยครับ ใช่ไปอยากให้ไปได้ไกลกว่าหมอนอิงด้วยครับ อยากให้น้องเอไปได้ไกลๆเลยครับ ยังไงก็ฝากเปิดฟังกันบ่อยๆด้วยนะครับ แล้วก็ขอฝาก Special Single ด้วยครับ ที่เป็นซิงเกิลพิเศษที่ผมร้องกับพี่พอลคิมครับศิลปินเกาหลีก็เดี๋ยวต้นปีหน้าต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ฟังแน่นอนครับ ใช่ครับ แล้วก็ขอฝาก DMD Land ด้วยครับ เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของบ้านดูมันดิของผมเลยครับ ก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆขึ้นโชว์เยอะมากๆเลยครับ ก็มีโชว์ ที่ยิ่งใหญ่อลังการตระการตาหลายโชว์มากๆ ใช่ก็อยากให้ทุกคนกดบัตรไปดูกันนะครับ ก็วันที่ สิบสาม มกรานี้ครับ ที่ Impact เมืองทองธานีครับ แล้วก็ อ๋อแล้วก็มี Zomvivor ครับ อย่างสุดท้ายครับ ก็เป็นซีรีส์โปรเจกต์ใหญ่มากๆของบ้านดูมันดิพวกเรานะครับ ก็เป็นซีรีส์เกี่ยวกับซอมบี้ ซึ่งรู้สึกว่าประเทศไทยยังไม่ค่อยมีซีรีส์แนวนี้เยอะมากสักเท่าไหร่ครับ ก็เรื่องนี้โปรเจกต์ยิ่งใหญ่มากๆจริงๆครับ แล้วก็ได้นักแสดงระดับตำนานมาร่วมแสดงด้วย เปิดกล้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ บางส่วนยังไงก็ฝากรอติดตามภายในปีหน้าแน่นอนครับ
ขอย้อนถามพอเอ่อ
ครับ
special เอ่อซิงเกิลจะมีโอกาสพาเขามาไหม
พาเขามาไม่แน่ใจครับ แต่ว่าถ้าเราไปหาเขาน่าจะมีนะ <laughs> ถ้าเราไปหาเขาที่นู่นน่าจะมีครับ
เออลองจีบลองจีบ
แต่ถ้าพาเขามาล่ะครับ เดี๋ยวต้องลองติดต่อดูก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะพี่พอลคิมจะสะดวกไหมครับ เพราะว่าคิวงานคิวงานเขาน่าจะแน่นมากๆเลยครับ จริง ๆ หาคิวถ่าย เอ็ม วี นานพอสมควรเหมือนกันครับ กว่าจะแบบคลิกลงตัวกันครับ ใช่
ตาม
เราติดตามเลย
ขอ ท่านิดนึงละกัน
เอ๊ะล่ะครับ
ว่าเอ๊ะนิดนึง
เต้นเอ๊ะนิดนึงเอา
เต้น
challenge เราอ่ะ มันยากไง
เออ
ก็ยาวเหมือนกันนะครับ
เออ
สัปดาห์ก่อน
สักครึ่ง
สักครึ่งฮุก แบบนึง แป๊บนึงนะคะ
น้องเอครับ <laughs> แต่ตรงนี้เขินจัง ก็จะมาจาก
กรุบกริบกรุบกริบ
เอ๊ เอ๊ ฉันต้องมี something แน่เลย เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ ฉันว่ามันดูเอ๊ะยังไงนะ เพื่อว่าเธอได้เตรียมหัวใจเว้นที่วางเอาไว้ตำแหน่งคนพิเศษของเธอ อ่าประมาณนี้ครับ
น่ารักขอบคุณ
อีกครึ่งฮุกก็อุ้ย
ร้อยล้านวิว
ฝากทำ challenge ด้วยนะครับ สาธุครับร้อยล้านวิว
เร็ว
ร้อยล้านวิวแน่ๆ
สาธุเก้าเก้าครับ
อ่ะ
เก้า
ถ่ายรูปจ้า ถ่ายรูปจ้า
อินเสิร์ตสักนิด